สุกิโมทำไง แม่วันใหม่ไปไปจังหวัดตากใช่ไหม
พี่น้องอยู่เลย
ไปเลยเนาะ ไปเลยนะ ให้ไปเลย ไปเจ็ดวันก็ได้ไปหนึ่งเดือนก็ได้วันใหม่ไม่กินนมแม่อยู่แล้ว
บอกกันดอกกันดอกใช่ไหม
เออ วันใหม่ไม่กินอยู่แล้ว
ไม่เปิดเพลงเปิดกันดอกใช่
เออ
บาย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 
วันใหม่เต้นเป็นไหมคะ
บายบาย
เออ bye bye
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลทำไง ฮัลโหลทำไง
เออ
ฮัลโหลอ่ะ
ฮัลโหล
ส่งจุ๊บทำไง ส่งจุ๊บทำไง
สวัสดีจ้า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 
จ้า
จ้า
โอ้ได้ทุกท่านะ
จ้า
ว่าไม่ได้
จ้าเลยเอาไหม
ไหนมองไม่เห็น
จ้า
เออให้ภาษาอะไรเนี่ยให้อะไรก็ต้องโกเซมัส
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออตบมือตบมือตบมือแล้ว
ตบมือทำไงตบมือ โอ
เออบาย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 
้ bye bye
บาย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  บายบาย
bye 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 ทำไงนะ
บายบาย
bye bye
บายบายที่อ่ะบายบาย
bye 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 bye
บายบายเออ
กินข้าวหรือยังน้องนันอืม
บาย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 แล้วตบมือตบมือแล้วเออตบมือแล้วฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ย bye bye ตบมือแปะ ฮัลโหล
เออ
มาได้แต่ท่านี่อ่ะ
สุกิมุกันนั่นแหละสุกิมุกันนั่นแหละ
สุกิโมได้ไง
ที่ที่ที่สุกิมุเดี๋ยวเรา
สุกิโมทำไง อ
หมูหมูเอ๋อ
อมือคืนละมุนมุน
หมูคือเรื่องหมูเนี่ย
จุมือคืนบกไม้มาอ่ะเต้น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 
เปิดเพลงเปิดเพลงได้
สุกิสุกิกันเนาะ
สุกิโมทำไงสุกิโม
สุกิมุกันนั่นแหละ
สุกิโมทำไง
ได้สุกี้แหละ
จุมือคุณละมุนมุนจุมือคืนบกโอ้ยโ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 ยจุมือคืนละมุนมุนจุมือคืนละบกไปมา
ที่ยังไง
เออ เอออ่ะฮะ วันนี้ไปไหนบ้าง เออฮะ
อารมณ์ผิวเออแล้วเสีย
เออเอามา มามาให้พี่ปิม